วัสดีค่ะ
เชิญก่อนนะว่าเกิน อันไหนพี่พี่พี่อ่าสี่สี่
อ่าอันนี้ก็จะเป็นทนายของหนูนะคะ ส่วนพี่อี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่อี้มากๆที่วันนี้แม่ตามมาช่วยเหลือ
อะไร ครับ
เพราะว่าพี่อี้อ่ะก็ติดงานแต่ว่าลี่ขอให้พี่อี้มาช่วยเพราะว่าพี่อี้เป็นคนช่วยเรื่องนี้เมื่อประมาณสองปีที่แล้ว
ครับ
นะคะ พี่อี้จะเป็นคนรู้รู้ทุกเรื่องและนี่ก็เป็นทนาย
เอ่อ
ของฝั่งผู้เสียหายค่ะ
คนอื่นช่วย
คือใครคือเออคือใคร
หลายคนเลยค่ะ เดี๋ยวให้ทนายพูดให้พี่อี้พูด คือ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเอาทีละเรื่อง
ลี่พูด ค่ะ
เอาเรื่องนี้เอาเรื่องเราก่อน
ครับ
เรื่องคดีเอิร์กเราก่อน เรื่องล่าสุดค่ะที่ไปออกรายการแฉแล้วมีการพูดถึง เอ่อสามีคนที่สามอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นนักการเมืองคนก็ไปโยง ได้เห็นข่าวไหม เราเคลียร์หน่อยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
อ่า
ก่อนอื่นลี่ต้องขอโทษมากๆเลยนะคะลี่ขอชี้แจงตรงนี้เลยนะคะว่าลี่ลี่เข้าใจผิดนะคะแต่ความเข้าใจของลี่คำว่าประมุขของประเทศไทยคือลี่ขอชี้แจงว่าอดีตแฟนของลี่อะค่ะคนที่สามท่านเป็นนักการเมืองนะคะลี่สามารถพูดได้อย่างเปิดอกเลยว่าลี่คบกับท่านเนี่ยท่านไม่เคยมีภรรยานะคะท่านเป็นอดีตประธานสภา เป็นอดีตประธานสภาแล้วตอนที่ลี่อยู่กับท่านลี่เคยได้ยินว่าตำแหน่งประธานสภาก็เป็นเหมือนตำแหน่งประมุขของประเทศไทยแล้วลี่ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจความหมายมากลี่ต้องขอโทษจริงๆและ ส่วนที่ลี่โดนกล่าวหาโดนนายเอิร์กกล่าวหาว่าลี่เป็นเมียน้อยณวันนี้ลี่ขอชี้แจงอีกครั้งหนึ่งอย่างชัดเจนกล้าพูดด้วยจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของลี่นะคะลี่ก็ได้ขออนุญาต ป๊าป๊าแล้วขออนุญาตแฟนเก่าของลี่แล้วและท่านก็อนุญาตจริงๆก็พูดชื่อได้เลยแต่ว่าด้วยความที่ลี่เคารพป๊าป๊าและยังเคารพ ครอบครัวป๊าอยู่ท่านก็ยังมีความเมตตาให้กับลี่อยู่เนื่องจากว่าเราเนี่ยเลิกกันมานานแล้วสิบกว่าปีแล้วนะคะ ลี่ไม่อยากให้ท่านต้องมาลำบากใจในเรื่องนี้แต่ลี่ก็เชื่อว่าพี่ๆทุกๆคนและหลายๆคนก็คงรู้ว่าท่านคือใครเนาะท่านคือใครแต่ลี่จะไม่ขอเอ่ยชื่อลี่ขอย้ำชัดเจนตรงนี้นะคะว่า ก่อนที่ท่านจะมาเจอลี่และลี่เจอท่านลี่เลิกกับแฟนและมาเจอท่านแล้วท่านก็ได้เลิกกับอดีตภรรยาแล้วและเราไม่มีใคร เราคบกันด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่มีผิดศีลธรรมใดๆทั้งสิ้นเราคบกันอย่างเปิดเผยอย่างภาคภูมิใจและอยู่ด้วยกันหลายปีและหนูเข้าบ้านป๊าป๊าเข้าบ้านหนูนะคะแล้วที่สำคัญคือหนูไม่เคยเป็นเมียน้อยของใครเพราะลี่เคยพูดแล้วว่าลี่มีปมตอนเด็กคือพ่อกับแม่เนี่ยแยกทางกันคุณพ่อเอาคนใช้มาทำภริยาแล้วมีแม่เลี้ยงคือใจร้ายมากแล้วแม่เลี้ยงก็ทำให้แม่ของลี่เนี่ยเสียใจมากแล้วลี่ก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคะทุกคนมันคือปมของลี่และนี่คือกฎเหล็กของลี่ลี่ไม่เคยเป็นเมียน้อยใครครับผม
เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันลุกลามไปมีการพาดพิงบุคคลที่สามเป็นคุณทักษิณหนูเคลียร์ให้มันชัดเจนหน่อยค่ะ
โอ้ลี่ลี่ลี่กราบขอประทานอภัยจริงๆลี่ ลี่ไม่มีเจตนาจริงๆลี่ไม่รู้จักท่านทักษิณโดยส่วนตัวแต่ลี่เคยเห็นข่าวเคยเห็นข่าวท่านแต่ไม่เคยเจอท่านแล้วก็ไม่รู้จักท่านโดยส่วนตัวลี่ต้องขอขอประทานอภัยครอบครัวของท่านทักษิณนะคะถ้าลี่ทำให้เดือดร้อนลี่ขอโทษจริงๆเอ่อลี่เข้าใจความหมายผิดเพราะว่าเอ่ออะไรประธาน
คือคำว่าคำว่าประมุขประเทศที่เขาใช้เนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่าเวลาคนเวียดนามก็ดีคนลาวก็ดีเนี่ยเขาจะมองผู้ที่เป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของประเทศเนี่ยเขาจะใช้คำว่าประมุขแล้วทีนี้ก็คือคุณลี่เคยได้ยินคำว่าประมุขเนี่ยคือประมุขฝ่ายนิติบัญญัติแต่คำว่าฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยมันอาจจะยาวไปก็เลยยากไปก็เลยจำมาได้ว่าเป็นประมุขที่มีหน้าที่ในการบริหารซึ่งมันจะมีสามฝ่ายคือฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการและฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งที่คุณลี่หมายถึงคือฝ่ายนิติบัญญัติเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณทักษิณแล้วก็กรณีคุณทักษิณเองก็ท่านก็ไปอยู่ต่างประเทศอยู่หลายปีในช่วงไทม์ไลน์ดังกล่าวเนี่ยก็ไม่มีความสัมพันธ์ที่จะมีโอกาสได้มาเจอกันเพราะฉะนั้นขอ่โอกาสให้น้องเขาได้อธิบายหรือชี้แจงแล้วก็ต้องขออภัยไปยังครอบครัวของท่านผู้ที่ถูกพาดพิงด้วยครับ
ใช ค่ะหนูขอโทษค่ะขอโทษจริงๆค่ะ
อ่า โอเคอ่ะประเด็นต่อไปอยากให้เคลียร์เรื่องเอิร์กเรื่องแชทล่าสุด
ค่ะ
ไม่ว่าจะแชทที่ เขาบอกว่ามีนางงามจากเวทีดัง มาแฉนะข้อมูลเขาว่าเราติดยาบ้างแหละเป็นเมียน้อยบ้างแหละ เออชอบเอาเวลาไม่พอใจใครจะเอาปืนไปขู่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยน่ากลัวมากเลยคือที่บ้านมีปืนหลายกระบอกมากจริงๆหนูจะเอาไปยิงเขาเลยแต่เป็นปืนของลูกชายนะคะมีเยอะจริงๆค่ะอันนี้ยอมรับ
อันนี้พูด ปืนอะไรอ่ะปืนเอาเอา
เป็นปืนของลูกชายปืนเด็กเล่น
ปืนของเล่นอ่าคุณให้เคลียร์เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวงานเข้าอีก
ลูกชาย อ่าปืนเด็กเล่นเป็นปืนของลูกชายค่ะหนูไม่หนูหนูไม่เคยทำกิริยาแบบนั้นนะคะคือลี่ต้องบอกว่าพี่เอิร์กเนี่ยจะใส่ร้ายหนูอะไรยังไงก็ได้หนูยอมได้จะว่าหนูเป็นเมียน้อยติดยงติดยาได้หมดเลยหนูยอมรับได้เพราะว่ามันคือนิสัยของพี่เขาอยู่แล้วอืม
อ่า
แต่หนูไม่อยากให้เขามาแตะต้องผู้มีพระคุณ ไม่ว่าจะเป็นอดีตสามีหนึ่งคนและอดีตแฟนสามคน คือเขาหนูก็ยังพูดตรงนี้ด้วยความภาคภูมิใจว่าพวกเขาคือผู้มีพระคุณและทำให้ลี่เติบโตมาได้อย่างสวยงาม และการที่หนูคบกับอดีตประธานรัฐสภากับป๊าเนี่ยเรา เรา เราคบกันด้วยใจที่บริสุทธิ์และทุกๆคนด้วย และเหตุผลที่หนูเลิกกับป๊าเนี่ยเป็นเพราะว่าหนูทำตามกฎของป๊าไม่ได้ เลิกกันเพราะเงินเพราะว่าหนูใช้ ใช้จ่ายเงินก่อนที่มาคบกับป๊าเรามีอดีตสามีอยู่แล้ว อดีตสามีเราก็เลี้ยงเราด้วยเงินใช่ไหมคะ พอมามีป๊าป๊าเป็นผู้ชายคนเดียวที่ให้ไม่เคยให้เงินหมายถึงไม่ใช่ไม่เคยให้เงินอุปถัมภ์แต่ให้เงินน้อยที่สุด เพราะว่าป๊าพยายามที่จะสอนให้เราทำงาน สอนให้เราเรียน สอนให้เราเรียนรู้ชีวิตของโลก แต่ลี่ก็ไม่สามารถทำตามข้อตกลงของป๊าได้ เราก็เลยเลิกกันไป ค่ะ
อืมเรื่องติดยายืนยันไหมว่าเราไม่ได้ติดยา
อุ๊ย หนูไม่ อ่ะ หนูขอพูดความจริงตรงนี้นะคะ หนูไม่เคยเล่นสารเสพติดอย่างอื่น แต่หนูเคย อ่า ดูดกัญชากับอดีตสามีค่ะ
แต่ตอนนี้เลิกเลิกหรือยัง
ไม่ไม่เลิกนานแล้วค่ะ เพราะว่าตอน อ่า อยู่กับสามีก็ รัก รักสามีเพราะว่ากัญชามีฟิลรักค่ะ
แล้วแล้วที่เอิร์กออกมาแฉเราค่ะเรา ยังไงเอ่ยเราคิดจะดำเนินการยังไงต่อไปเพราะเขาก็ดูแบบ เหมือนมีหลักฐานที่จะมาเอาผิดเราหรือมาเล่นงานเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหลักฐานอย่างที่เขาโชว์เงินใช่ไหมคะ เงินเงินในคอนโดลี่ใช่ไหมคะ นั่นคือเงินที่เขามาเอาเงินจากลี่นะคะ พี่เอิร์กมาเอาเงินจากลี่นะคะ หนูยัง หนูยังไม่ได้เงินกับพี่เอิร์กสักบาทเลยนะคะ มีแค่ช่วงที่เขายืมเงินแล้วเขาเอามาคืน ยืมเงินเอามาคืนเพื่อให้หนูตายใจนะคะ คือเรื่องแบบนี้อ่ะ หนูไม่อยากพูดคนเดียวดีกว่า ให้พี่ พี่เขาพูดเพราะว่าพี่เขารู้จักทุกอย่าง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเพื่อให้มันตรงประเด็นที่สุดนะครับก็คือคุณเอิร์กเนี่ยนะครับได้เป็นผู้ต้องหาและเป็นจำเลยในศาลนะครับในคดีที่เกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชนด้วยการหลอกลงทุนคุณลิลลี่เนี่ยโดนไปห้าสิบล้านนะครับเงินสดประมาณ สามสิบหกจุดแปด ล้านแล้วก็ไปไถ่ถอนคอนโดที่เคยให้ไปใช้ในการ ทำสัญญากู้ยืมนะครับแล้วก็ไปหลอกนักลงทุนอื่นๆอีกนะครับที่ผมไปช่วยเนี่ยรวมๆแล้วห้าร้อยกว่าล้านบาทแล้วก็ได้หลบหนีไปต่างประเทศไปหลายประเทศนะครับไปประเทศเพื่อนบ้านเราไปดูไบบ้างไปยุโรปบ้างจนผมก็ไปประสานงานกับอินเตอร์โพลหรือว่าตำรวจสากลนะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ได้หมายจับมาเรียบร้อยเป็นหมายแดงที่เจอที่ไหนก็จับที่นั่นตอนนี้เราสืบเสาะเพราะมีคนให้ข้อมูลผมมาตลอดสองปีที่ผ่านมาผมไม่ได้ทิ้งเรื่องนี้แต่ว่าไม่ง่ายก็ไปติดตามตอนนี้รู้แล้วว่าอยู่ประเทศไหนแต่ขออนุญาตไม่บอกนะครับแต่ว่า รู้แล้วแล้วก็รู้ที่อยู่ชัดเจนแล้วเหลือแค่ว่าเดี๋ยวจะรีบประสานนะครับให้ตำรวจทางนั้นแล้วก็พิจารณาดูว่าจะมีเรื่องสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนมาหรือไม่ถ้ามีก็ตำรวจก็ไปจับตัวมาแล้วก็ส่งกลับมาได้ครับ
ทางตัวเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ผิดอ่ะ
ก็จริงๆก็อยากกลับให้กลับมาสู้สู้คดีคือทุกทุกผู้ผู้กล่าวถูกกล่าวหาเนี่ยฮะหรือจำเลยเนี่ยก็จะพูดอย่างนี้ทุกครั้งตัวเองบริสุทธิ์ไม่ได้ทำนู่นนี่นั่นก็มาสู้ครับแล้วก็ให้ศาลเป็นคนตัดสินนะครับศาลท่านก็จะพิจารณาตามกระบวนพิจารณาว่าพยานหลักฐานของฝ่ายไหนเป็นอย่างไรแล้วก็เขาก็มียังมีสิทธิ์ในการต่อสู้อยู่แต่ว่าเงินที่แต่ละฝ่ายเสียหายนั้นมีหลักฐานจริงๆนะครับจนกระทั่งเข้าสู่กระบวนพิจารณาของศาลแล้วเนี่ยก็ชัดเจนจนออกหมายหมายจับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เห็นว่าจะดำเนินคดีอีกหนึ่งคดีกับเอิร์กใช่ไหมคะ
จะดำเนินทุกคดีครับยิ่งพูดมาขุดคุยในอันเป็นคือในการใส่ความเนี่ยนะครับตามสองสามสองแปดเนี่ยคือการเรียกว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจริงไม่ว่าเท็จนะครับก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปใส่ความแล้วกรณีอย่างเงี้ยนะครับ เท็จเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะนั้นเนี่ยยังไงก็ผิดจะดำเนินทุกคดีที่คุณเอิร์กได้กระทำต่อลิลลี่และทุกคนที่เกี่ยวข้องครับ
ตอนนี้มีกี่คดีที่เราจะดำเนินการนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดนะครับว่าเขาทำกี่กรรมกี่วาระกี่โอกาสยิ่งโพสต์อย่าคิดว่าอยู่ต่างประเทศแล้วจับไม่ได้นะครับผมจะเป็นคนหาวิธีการจับตัวกลับมาให้ได้ครับ
การที่
ใช่ค่ะคดี คือคดีหมิ่นประมาทคือลี่ต้องบอกว่าลี่รักลูกลี่มากเลยนะ
หมิ่นประมาท
ลี่ถ้าลี่ไม่มีลูกบอกว่าลี่เป็นเมียน้อย ลี่ยังทำใจได้แต่ลี่มีลูกอ่ะแล้วลูกลี่เขาเป็นเด็กน่ารักอ่ะเป็นเด็กมีความรู้อ่ะแล้วถ้าเกิดเขาไปโรงเรียนเขาไปข้างนอกอ่ะมีเพื่อนมีคนบอกว่า มึงเป็นลูกเมียน้อยลูกเมียน้อยอย่างเงี้ย คือแล้วลูกหนูจะทำยังไงเพราะฉะนั้น หนูรักลูกหนูมากแล้วก็ยังเคารพรักทั้งสี่คนเพราะฉะนั้นหนูจะไม่ให้ใครหน้าไหนแตะต้องลูกหนูแล้วก็ คนรักทั้งสี่คนเพราะฉะนั้นลี่ก็จะฟ้องหมิ่นประมาทคุณเอิร์กอีกข้อหาหนึ่ง
อืม
อ่าอย่างอย่างที่เขาได้มีการท้าว่าคือในเรื่องของจำนวนเงินอยากให้เอาใส่ของโชว์คือในตรงนี้เราไม่สามารถที่จะเอาออกมา
คือทั้งหมดนี้อยู่ในชั้นพิจารณาของศาลหมดแล้วครับส่งคือเราก่อนที่เราจะไประบบกล่าวหาเนี่ยก่อนที่จะไปกล่าวหาเราต้องรวบรวมพยานหลักฐานในชั้นตำรวจในชั้นอัยการต่างๆท่านต้องพิจารณาก่อนว่ามีความมีน้ำหนักไหมจริงไหมมีข้อมูลอะไรแล้วทุกการกระทำของคุณลิลลี่และพวกเราที่พูดออกมาหรือสื่อสารมาต้องรับผิดชอบตัวเราเองด้วยนะครับถ้าเราไปฟ้องเขาเท็จไปกลั่นแกล้งเนี่ยเราก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายมาตราหนึ่ง หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งเจ็ดสองอะไรต่างๆเราก็ต้องรับด้วยเพราะฉะนั้นทุกยืนยันว่าทุกข้อกล่าวหาที่เรากล่าวหาเขาเรามีพยานหลักฐานที่ชัดเจนหนักแน่นพอมากพอที่จะดำเนินคดีแล้วความเสียหายลักษณะนี้นะครับมันผิดกฎหมายหลายบทด้วยนะครับเช่นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนพรกกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับแล้วก็มีหลายๆปัจจัยหลายๆคนที่เดือดร้อนหนักหนักมากอย่างกรณีของทนายที่มาอยู่ข้างๆผมเนี่ยผมก็ไปช่วยทางช่วยประสานงานกันกับผู้เสียหายก็บางคนเนี่ยเครียดหนักมากนะครับเอ่อเคยคิดสั้นหลายครั้งบางคนหมดเนื้อหมดตัว นะครับเพราะความน่าเชื่อถือที่เขาไปสร้างโปรไฟล์ผ่าน ไอ จี ผ่านอะไรต่างๆนะครับว่าไปอยู่ในคอนโดหรูชวนมาลงทุนรถหรูนาฬิกาหรูนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยเขาไปให้ความหวังว่าจะเอาลูกของเขาเนี่ยมาเข้าวงการนะครับมาให้เงินเดือนให้แล้วอยู่ไปอยู่มาก็ไปขอชวนคุณพ่อคนนี้นะครับมาลงทุนห้าสิบล้านจนวันนี้เขาเครียดหนักมากว่าเขาจากหวังดีกลายเป็นสร้างคนที่กระทำความผิดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวครับ
การที่เขาอยู่ต่างประเทศมันทำให้การดำเนินคดีมันยากขึ้นไหม
ยากขึ้นครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงก็คือตอนนี้เราเองก็เป็นมีสนธิสัญญากับ ประเทศนี้เยอะมากในหนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศเนี่ยเยอะมากเลยในหลายประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการจะไปอยู่ในประเทศต่างๆเหล่านี้ ผมอยากให้เขาขยับนะครับเมื่อไหร่ที่เขาขยับโพสต์นู่นนี่นั่นเรายิ่งตามหาหลักฐานได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นโพสต์บ่อยๆนะครับแล้วก็คุกก็จะรอคุณเองเร็วๆนี้
รู้รู้สึกยังไงบ้างครับที่เขาบอกว่าเขาจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้ประเทศไทยเป็นบ้านของเขาเขาไม่ได้มีความผิดอะไร
ก็ยินดีเลยครับนั่นถูกแล้วครับถูกแล้วครับก็ประเทศไทยเป็นบ้านของเขาเพราะกลับบ้านดีกว่าครับคุณคุณเอิร์กอย่าหนีต่อไปเลยครับคุณต้องหนีไปตลอดชีวิตไม่มีทางหนีรอดครับผมรับรองเพราะว่ายิ่งคุณทำนี้เพิ่มขึ้นอย่างคดีหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปแจ้งความไว้แจ้งเพิ่มแจ้งเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับก็อายุความก็ต่อไปเรื่อยๆของแต่ละแต่ละกรรมที่เขาทำไว้
แล้วเข้าไปทำไมครับ
ก็คือ
อย่างที่ผ่านมามันสองปีแล้วอะค่ะที่ไม่ได้คืบหน้าเลยที่ว่าจะสามารถจับตัวเขา ได้หรือเปล่าอ่าคิดว่าในตอนนี้ที่มันกลับมาเป็นกระแสอีกรอบหนึ่งจะสามารถ
พี่เดี๋ยวผมพูดเอง
คือหนูหนูดีใจนะคะที่ครั้งนี้มาเป็นกระแสอีกรอบนึงเพราะว่าหนูกับผู้เสียหายอ่ะเรายังคุยกันเรื่อยมาจนกระทั่งมันมีกระแสอีกรอบนึงคือหนูก็ต้องเป็นต้องเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ออกมาพูดความจริงเพื่อเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้เสียหายทุกคนนี่ต้องบอกเลยนะว่ามีพี่คนหนึ่งเสียเงินกับพี่เอิร์กไปหลายล้านมากรวมทั้งคนท้องคือแบบมันแย่มากตอนนี้พี่เขาอ่ะเป็นโรคซึมเศร้ายัง
เขาอยากให้ทำ
move on ไม่ได้เลยสองปี หนูยังคือต้องคือแบบมันแย่อะอย่างหนูอ่ะ หนูต้องผ่านความทุกข์ทรมานผ่าน กินยาเป็นกำกำ ผ่านการเกือบฆ่าตัวตายหนูต้องผ่านต้องปลอบตัวเองร้องไห้ตลอดเวลาหลายเดือนหนู คือมันแย่มากอะ หนูก็ยังรู้สึกว่าเขาจะสำนึกมาวันนี้อ่ะคือ ความสำนึกไม่มีจริงๆเลยหนูได้ดูพี่แตงโมใช่ไหมพูดว่าเขาเป็นโรคมโนอะไรใดๆสักอย่างวันนี้หนูเห็นความชัดเจนนั่นน่ะคือตัวตนของเขาจริงๆค่ะ
แล้วผู้เสียหายคนอื่นๆล่ะคะ
ผู้เสียหายคนอื่นตอนนี้อยู่ในการดูแลของทางทนายแล้วก็ทางพวกผมที่ช่วยกันประคับประคองหาวิธีการที่จะ เราก็พยายามอัปเดตตลอดนะครับแต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่อินเตอร์โพลกำลังสืบเสาะไปซึ่งทราบว่าอยู่ที่ไหนนะครับจากร่องรอยที่เขาได้ปรากฏตัวแล้วต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็น้ำใจของคุณลิลลี่ที่ได้ช่วยไปถึงผู้เสียหายคนอื่นๆด้วยเพราะว่าทุกคดีที่ผมมาช่วยเนี่ยผมก็ส่วนใหญ่จะไม่ได้เป็นเรื่องของเขาเรียกการพยายามปิดทองหลังพระเพื่อไม่ให้มันผู้เสียหายผู้ถูกผู้ต้องหาเนี่ยรู้ตัวแต่ตอนนี้ก็เป็นที่ปรากฏชัดแล้วนะครับว่า จากกรณีที่คุณลิลลี่ได้กลับมามีมีกระแสอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ช่วยได้แล้วก็ยังมีน้ำใจถึงคนที่เดือดร้อนในคดีนี้ซึ่งมีผู้เสียหายจำนวนมากนะครับความเสียหายกว่าห้าร้อยล้านบาทนะครับ
ถ้ามีถ้าพิสูจน์ได้ว่าคุณเอิร์ธเขามีความผิดจริงอะค่ะโทษเขาคือยังไงอะคะหนักแค่ไหน
โอ้หนักครับก็หลายกรรมแล้วก็เรียงกรรมไปผมเคยทำคดีฉ้อโกงอันหนึ่งนะครับ ผู้ต้องหาก็มีลักษณะคล้ายกันคือหลอกไปแล้วก็สองคดีสองข้อหาหลักๆเนี่ยนะครับแต่ว่าหลายกรรมทำกับหลายคนโดนไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีครับ ครั้งนี้ก็ไม่ต่ำกว่าไม่ไม่ต่ำกว่าเป็นหลักร้อยปีครับแต่ว่าสุดท้ายก็อาจจะติดยี่สิบปีก็ได้แต่ว่า ถ้าถ้ามั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองอยากให้กลับมาสู้คดีนะครับเราทุกคนเป็นวิญญูชนเป็นปัญญาชนเราไม่ใช้ความรุนแรงคุณลิลลี่ไม่ใช้ปืนไม่ใช้อะไรนะครับหลายคนทุกข์ทรมานแสนสาหัสผมอยากจะวิงวอนไว้ว่าคุณเอิร์ธคุณเอิร์ธนะครับถ้าฟังอยู่ นำเงินส่วนที่เหลือมาคืนและผมจะเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยกับผู้เสียหายผู้เดือดร้อนให้นะครับถ้าคุณคืนคนไหนได้ตามศักยภาพของคุณแล้วก็คุณทำสัญญาจะผ่อนคืนให้คดีพวกนี้ถึงที่สุดมันอาจจะไกล่เกลี่ยกันได้ถ้าเขายอมนะครับแต่ว่าอยากได้เงินคืนหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากคุณหยุดพฤติกรรมในการคุกคามทั้งคุณลิลลี่คุกคามคนอื่นแล้วก็บิดเบือนใส่ร้ายด้วยความเท็จแล้วก็ ปิ่นประมาทต่างๆหยุดนะครับแล้วก็มาคุยกันติดต่อมามีเพจมีอะไรของผมก็ติดต่อมาผมจะเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้เพราะว่าผู้เสียหายเป็นหลัก ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนเนี่ยเขาอยากได้เงินคืนเขาทุกข์ทรมานสองปีแล้วนะครับแต่ว่าคิดว่าถ้าจะให้จบเร็วเนี่ยก็เร็วๆนี้ต้องฝากช่วยกันอย่าให้อย่าให้เรื่องนี้เงียบหายไปครับ
มูลค่าความเสียหายรวมทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ
ห้าร้อยกว่าล้านครับ
ห้าร้อยกว่าล้าน
ครับของคุณลิลลี่คนเดียวก็ห้าสิบแล้วฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีกหลายสิบท่านแล้วอันนี้เฉพาะคนที่มาติดต่อประสานนะครับยังมีหลายๆท่านที่ถูกหลอกไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับที่ยังไม่ประสานมา ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านครับ
อันนี้เรามันค่อนข้างมั่นใจใช่ไหมครับว่าเราได้เห็นหลักฐานของคุณพอสมควรแล้ว
ผมเห็นหมดฮะเห็นหลักฐานหมดแล้วก็ได้ปรึกษากับทางทนายเด่นตลอดนะครับแล้วก็อันนี้จริงๆขอโทษทีมันอาจจะไม่ค่อยชัดคือเป็นหมายหมายจับนะครับเป็นหมายจับ ที่ประทับตาโดยศาลนะครับอันนี้เป็นหมายจับมีชื่อ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสส่งที่ชัดกว่านี้อันนี้เป็นหมายจับนะครับ คุณเอิร์ก ที่ออกโดยศาลนะครับแล้วก็ผมก็ส่งไปที่อินเตอร์โพลประสานงานกับตำรวจสากลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ทราบรายละเอียดต่างๆแล้ว อย่าหนีเลยครับคุณต้องหนีไปตลอดชีวิตและความทุกข์ทรมานจากการหนีไปตลอดชีวิตเนี่ยมันจะหลอกหลอนคุณไปชั่วชีวิตคุณไม่มีทางหนีหนีพ้นครับต่อให้คุณหนีกฎหมายได้ในระดับหนึ่งแต่กฎแห่งกรรมที่คุณทำไว้ความทุกข์ทรมานใจที่คุณทำกับคนอื่นทำกับผู้หญิงคนหนึ่งทำกับคนที่ท้องทำกับอีกหลายๆครอบครัว ที่ทุกข์ทรมานป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหลายคนอยากคิดฆ่าตัวตายนะครับหลายคนสูญเสียโอกาสสูญเสียอนาคตไปเพราะคุณเอาไป ปรุงบำรุงบำเรอตัวเองให้เกิดความสุขสบายเป็นบาปเป็นกรรมไปตลอดชีวิตครับ
อ่ะอีกเรื่องนึงค่ะถามที่ เอ่อแชทของเอิร์ธที่ออกมาเปิดเผยล่าสุดอะค่ะเขามีการบอกว่าเป็นนางงามจากเวทีดังเราอยากหาคนนั้นไหมว่าเขาเป็นใคร
หนูอยากเจอคนนั้นน่ะหนูอยากเจอคนนั้นจริงๆคือ เอาอย่างนี้ดีกว่า หนูมีแต่ความจริงเนาะ ด้วยบุญกุศลอันใดก็แล้วแต่ที่ลูกกระทำมาทุกภพทุกชาติ ขอมารวมเป็นหนึ่ง มาสถิตที่จิตวิญญาณข้าพเจ้า หากวันนี้ข้าพเจ้าพูดสิ่งใดไม่เป็นความจริง พูดใส่ร้ายป้ายสีผู้ใดขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตกนรกหมกไหม อย่าได้ผุดอย่าได้เกิดเจ็ดวัน สิบวัน หนึ่งเดือนนับจากนี้ แต่หากข้าพเจ้าพูดจริง สิ่งใดที่เป็นกระทำความจริง ขอให้คนที่ใส่ร้ายค่ายป้ายสีข้าพเจ้า ได้รับผลการกระทำของตน ด้วยอำนาจกรรมที่เขาผู้นั้นก่อด้วยเถิด ในเจ็ดวัน สามวัน สิบวัน เก้าวัน และหนึ่งเดือน สาธุค่ะ
อืม อันนี้คือ
อ่าขอถามอีกหนึ่งเรื่องในกรณีที่เขากล่าวว่าเราเป็นต่างด้าวเราจะดำเนินการยังไง
หนูมี work permit ค่ะ หนูมี work permit หนูเปิดบริษัท หนูมี work permit ค่ะ อดีต อดีตสามีหนูก็เคยมีบริษัทนะคะ หนูมี work permit หนูอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กนะคะ หนูจะเป็นต่างด้าวได้ยังไง และที่สำคัญลูกชายหนูเกิดอยู่ประเทศไทยนะคะ เกิดที่โรงพยาบาลพระรามเก้าครับผม
เพราะว่าเราพยายามจะมีบัตรประชาชนอะไรแบบเนี้ย
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ลี่จะขออ่าบัตรประชาชนน่าจะประมาณสามปีห้าปีน่าจะได้ครับ
แต่ก็คือทำไปตามกระบวนการไม่ได้มี
ใช่ ทำไปตามกระบวนการ ถ้าลี่ทำอะไรที่มันไม่ดี ถ้าพูด ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริง ถ้าป๊าเป็นคนไม่ดีเนาะ หนูก็คงได้บัตรประชาชนไปนานแล้ว ถูกไหมคะ อืม
อืมโอเค เติมไหมเพิ่มเติมไหม เอาฝากบอกอะไรเอิร์กสุดท้ายจะได้แยกย้ายกัน
ก็ อยากให้พี่เอิร์กกลับมาวันนี้ เราเห็นชัดแล้วว่าคุณน่ะ เป็นคนที่หลอกลวงคนอื่นและไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี วันนี้นะ เรายังสามารถยกโทษให้พี่เอิร์กได้นะพี่เอิร์กเราพูดจริงๆเลย เพราะว่าเราใช้ การนั่งสมาธิเพื่อปฏิบัติจิตใจ สิ่งใดถ้ามันไม่ใช่เงินของลี่ ถ้ามันเป็นเงินของพี่ ลี่ก็เคยบอกแล้วว่า ลี่เข้าใจถือว่าเราชดใช้กรรม แต่ถ้าพี่เอิร์กยังไม่สำนึกกรรมนั้นน่ะมันสำลิดผลนะพี่เอิร์กแล้วลี่อ่ะไม่เคย ไม่เคยสาบานสาปแช่งใครแบบนี้ ลี่สาปแช่งทั้งตัวเองและครอบครัว และหากลี่บริสุทธิ์คำสาปแช่งของลี่จะย้อนไปหาเขาด้วยผลของการกระทำของตนเพราะว่าลี่เชื่อในวาจาของลี่ลี่ขออะไรลี่มักได้แบบนั้นไม่มีที่ลี่ไม่ได้ลี่บอกเลยเพราะฉะนั้นพี่เอิร์กให้ตื่นพี่เป็นคนเก่งและเป็นคนฉลาดจริงๆเนื้อเดิมแท้พี่เป็นคนบริสุทธิ์แต่พี่หาทางออกไม่เจอ ในเมื่อวันนี้พี่ทำผิดแล้วอ่ะตื่นเถอะนะพี่เอิร์กเพื่อชีวิตของพี่เอิร์กเองกลับมา ชดใช้กลับมายอมรับผิด แล้วเริ่มต้นใหม่นะพี่เอิร์ก ลี่ยังเป็นกำลังใจให้ลี่ไม่โกรธไม่เกลียดลี่อโหสิกรรมให้และก็อยากให้พี่อโหสิกรรมให้ลี่ด้วยถือว่าเราขาดกันอย่าได้พบเจอกันอีกทุกชาติไป
ขอพูดเรื่องคุณปูหน่อยไหมขอพูดเรื่องคุณปูหน่อย
อ่ะ
อ่าขอคุณปูด้วยเดี๋ยวขอพูดให้คุณปู
อ๋อเรื่องเพจ อีกเรื่องหนึ่ง คือมันมีเพจปลอมเยอะมากทั้งเพจปลอม TikTok ปลอมของลี่เยอะมากที่เกี่ยวกับเว็บพนัน ลี่ขอแจ้งตรงนี้เลยนะคะว่าลี่ไม่เคยรับงานเว็บพนันอะไรใดๆทั้งสิ้นถ้าใครก็ตามที่เอาชื่อลี่ไปแอบอ้างเอารูปลี่ไปแอบอ้างลี่จะแจ้งความดำเนินคดีนะคะลี่ไม่ใช่สายดำและเทาก็ไม่มีวัน นะคะผมขอแค่นี้ละครับ
เอ่อ เอาเรื่องเรื่อง
อ๋อค่ะวันนี้ก็ขอบคุณ พี่ๆนักข่าวทุกคนแล้วก็ขอบคุณไทยรัฐมากแล้วก็รายการ
เรื่องคุณปูนิดนึง
รายการของวันนี้นะคะก็ดีใจตื่นเต้นแล้วที่สำคัญขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ นิสิตคูต้านะคะเป็นครีมบำรุงผิวที่ทำให้กระจ่างใสนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ทุกคนไปสั่งซื้อได้นะคะ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณีพิพาทระหว่างคุณลิลลี่กับคุณปูนะครับแล้วก็พี่หานหิมะทองคำซึ่งจริงแล้ว ผมก็ค่อนข้างรู้จักนะครับกับกรณีคุณหานผมก็อยากจะขอว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ถือว่าขอร้องกันสักครั้งหนึ่งนะครับอย่าไปฟ้องร้องอะไรเขาเพิ่มเลย นะครับทั้งอาจารย์ประมาณ ทั้งทนายความต่างๆเนี่ยถือว่าผมขอร้องคืออยากให้มาคุยกันหลังบ้านมาคุยกันว่าเรื่องการชำระหนี้จะอย่างไรมีปัญหาอะไรที่หนักนิดเบาหน่อยกันไปเนี่ยที่น้องเขาเคยพูดพลาดพลั้งไปนะครับผมก็ได้ติดตามอยู่ก็น้องอาจจะไม่สบายใจก็เลยอาจจะเป็นตัวแทนในการที่จะขอโทษและขอโอกาสในการที่มาเคลียร์กันหลังบ้านดีกว่าอย่าอย่าใช้เรื่องของคดีความไปสร้างเป็นประเด็นใหม่ๆนะครับทำให้ขัดแย้งกันไปไม่จบสิ้นแล้วก็เหนื่อยกันทั้งสองฝ่ายเพราะสุดท้ายขึ้นไปสู่ศาลเนี่ยนะครับ มันก็มี กฎหมายยกเว้นอยู่ในเรื่องของการหมิ่นประมาทอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะสู้กันอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าพี่ก็เอา ตรงนี้เอาเวลาสรรพกำลังทรัพยากรต่างๆเนี่ยมาคุยกันดีกว่านะครับในทุกๆกรณีครับและหลังจากนี้ก็ถ้ามีอะไรผมก็จะพยายามมีโอกาสก็จะเข้ามาช่วยในในส่วนต่างๆโดยเฉพาะการอธิบายในประเด็นกฎหมายที่เกิดขึ้นครับ
ขอบคุณพี่อี้ลี่ขอฝากเรื่องหนึ่งนะคะ ลี่จะไม่ขอพูดถึง อดีตสามีแล้วก็แฟนอีกแล้วนะคะ คือแบบว่า ลี่พูดไปหมดแล้ว วันนี้ลี่ขอโอกาสให้ลี่ได้เติบโตด้วยตัวของลี่เอง เพื่อพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าคำสอนของพวกเขาลี่ทำได้ในวันนี้แม้ไม่มีพวกเขา แล้วก็ขอให้ลี่ ได้ ทดแทนพระคุณแผ่นดินไทย ลี่รักประเทศไทย รัก พระเจ้าอยู่หัว รักคนไทยทุกคน ลี่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตอบแทนแผ่นดินไทยเลย ความฝันของลี่เป้าหมายของลี่คือขอให้ลี่ได้ตอบแทน ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามในอนาคตนี้ขอให้ลี่ได้ทำนะคะ อืมอย่าอย่าเล่นข่าวสามีเมียน้อยอะไรอีกเลยนะคะ ปล่อยขอให้วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ถ้าเล่นอีกลี่ก็จะขออนุญาต ถ้าเล่นข่าวไม่จริงลี่ขออนุญาตฟ้องนะ สงสารป๊าป๊า
แล้วเราพูดเรื่องแฟนไงก็คุยเรื่องอื่น
อืม อืม เออใช่คุยเรื่องอื่น
เราก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วเหมือนกัน
คุยเรื่อง โอเค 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 ลี่ก็พูดไปงั้นแหละค่ะ เผื่อพี่จะเมตตาอย่าเล่นเลยนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่อี้นะคะขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณครับยินดีครับ ได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณจริงๆค่ะพี่อี้
ถ่ายภาพนิ่งนะคะถ่ายภาพนิ่งประกอบข่าวนะคะ
ขอบคุณ อ่ะ